ทีนี้มาแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะทางหอการค้าจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเขาเตรียมที่จะจัดงานสองเมษารวมใจน้อมเกล้าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพค่ะ รายละเอียดของการจัดงานในครั้งนี้จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ติดตามกับท่านกิตติวังธรรมัง ประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสค่ะ ตอนนี้อยู่กับเราในรายการพิรับขับข้าวแล้วด้วยนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ น้องดาด้าครับน้องส้มโอนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านประธานค่ะงานสองเมษารวมใจน้อมเกล้าที่ทางหอการค้านราธิวาสจัดขึ้นเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ตั้งใจเพื่ออะไรบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ก็จะแจ้งว่าด้วยวันที่สองเมษายนนะฮะ เอ่อเป็นวันคล้าย วันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ รัตนสุดาสยามราชกุมารี เพื่อแสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติ นะฮะ
ค่ะ
ประชาชนพ่อค้าและข้าราชการในอำเภอสุไหงร่วมกันจัดงานเทิดพระเกียรติต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี สองห้าสามหก แล้วครับ
อ
อื
แล้วก็
ื ม
ม
ใช้ชื่อว่างานสองเมษารวมใจน้อมเกล้า ปีนี้ก็น่าจะเป็น ปีที่สามสิบกว่าแล้วฮะแต่ว่าเราได้ว่างเว้นการจัดกิจกรรมมาตั้งแต่ปี
โอ้
สองห้าสามหก นะ
อืม
ทีนี้ ได้กลับมาจัดใหม่ในปีนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับปีนี้เรากำหนดให้มีการจัดกิจกรรมอยู่สองวันนะครับ
อืม ค่ะ
วันที่ ในวันเสาร์ที่สามสิบกับวันอังคารที่ สองเมษายนนะครับ
ค่ะ
ค่ะท่านประธานค่ะก็คือถือว่างานนี้เป็นการเรียกว่ารวมประสบนิกรในการร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีทีนี้หอการค้าเราเองเนี่ยค่ะเราได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างคะในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็เราร่วมร่วมทุกภาคส่วนนะฮะทั้งประชาชนพ่อค้าแล้วก็ข้าราชการใน
ค่ะ
ในอำเภอสุไหงโกลกครับ
อืม
อืมก็ร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะทางหอการค้านราธิวาสก็ถือว่าเป็นแม่งานหลักในการจัดกิจกรรมหลังจาก
อืม
ใช่ครับ
ที่ว่างเว้นมาหลายปีก็เริ่มต้นกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มาจนถึงปัจจุบัน
อืม
ทีนี้อย่างที่ท่านประธานหอการค้าบอกเมื่อสักครู่ว่าการจัดงานเนี่ยมีทั้งหมดสองวัน
ครับ
แต่ละวันเนี่ยมีกิจกรรมอะไรภายในงานบ้างคะ
ค่ะ
ครับผมวันที่สามสิบ มีนาคมนะฮะ มีการแข่งขัน กอล์ฟเทิดพระเกียรตินะฮะชิงถ้วย
ค่ะ
อืม
พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพสุดารัตน์นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ณสนามกอล์ฟไอ้ค่ายเสนาหลวงอำเภอหาดใหญ่ครับ
อืมอืมมา
อืม
มีการแข่งขันทั้งหมดห้าประเภทนะฮะมีไฟ
จัดที่หาดใหญ่ ค่ะ
A ไฟ B ไฟ C ไฟ D และประเภททีมนะฮะ
อืม ค่ะ
รางวัลมันมีรางวัลโฮอินวันที่หลุมเจ็ดนะฮะเราได้
อืม
รับสนับสนุน จาก บริษัทไอ้จากธนาคารกรุงเทพนะฮะเป็นรถ
อืม
โตโยต้า ยาริส แอททิสหนึ่งคันนะมูลค่าห้าแสน
อืม
สี่หมื่นเก้า
ค่ะ
อืม
พันบาทถึง ถ้าใครตีเข้า หลุมเจ็ดนะฮะ
ค่ะ
โฮอินวันหลุมเจ็ดได้ไปเลยครับ
อืม
อืม
และยังมี
นอกจาก
ตอนเย็นยังมีการมอบรางวัล
อืม
ในในวันเดียวกันแหละครับ
ค่ะ
ค่ะก็คือกิจกรรมหลักๆก็จะเป็นการแข่งขันกอล์ฟในหลากหลายประเภทถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม อันนั้นคือวันที่
ค่ะ
สามสิบ อีกหนึ่งวันนะคะ อีกหนึ่งวันมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ในวันที่สองเมษายนนะฮะซึ่งเป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพนะฮะ
อืม
ก็เราก็ช่วงเช้าจะมีการบริจาคโลหิตนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ที่โรงเรียน สุไหงโกลกห้องประชุมโรงเรียนสุไหงโกลกนะครับ
อืม เป็น
ค่ะ
ช่วงเย็นก็จะ
กิจ
มีจัดกิจกรรมที่สวนสิรินธร นะ โดย ตอนเย็นห้าโมงเย็นนะฮะ มีการทอดผ้าป่ามหากุศลเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
โดยนายอำเภอสุไหงโกลกเป็นประธานในการจัดกิจกรรมครับ
อืม
อื
ค่ะ
แล้วก็
ม
บ่าย ห้าโมงครึ่งนะฮะห้าโมงครึ่งตอนเย็น สิบเจ็ดสามสิบ มีลำเทิดพระเกียรติโดยนางลำในพื้นที่ประมาณเก้าสิบรายครับ
อืม โอ้
แล้วก็ห้าโมงสี่สิบนะฮะมี สำหรับมุสลิมนะฮะก็ก็จะมีพิธีของมุสลิม
ค่ะ
โดย
อืม
ละหมาดฮายัตนะฮะ
ค่ะ
อืม
สิบหกโมงเย็นนะฮะหกโมงเย็นมีพิธีจุดเทียนถวาย พระพรชัยมงคลโดยมี นางสุชาดาพนราประธานจัดกิจกรรมได้ครับได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลครับ
ค่ะ
ค่ะ ท่านประธานค่ะแล้วอ่ากิจกรรมในครั้งนี้อะค่ะประชาชนเขาจะเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆได้ไหมยังไงบ้างคะ
ปกติเราเราทุกปีนะฮะประชาชนในเอ่อเอ่อในพื้นที่สุไหงโกลกและพื้นที่อำเภอข้างเคียงจะร่วมพิธีกันหนาแน่นนะฮะทุกปีเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อย่างที่ท่านประธานบอกเมื่อสักครู่ว่าในวันที่ สามสิบ มีนาคมเนี่ยจะมีการแข่งขันกอล์ฟการกุศล อย่างการแข่งขันกอล์ฟในตอนนี้เนี่ย
อืม
ยังเปิดรับสมัครอีกไหมคะ หรือว่าคนที่สนใจจะสามารถเข้าไปร่วมในการแข่งขันได้อีกไหมคะ
ได้ครับก็ติดต่อไปที่ประธานชมรม
อืม
กอล์ฟได้เลยครับ
ค่ะ ประธานชมรมกอล์ฟนะคะ
อืม
ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ ส่วนวันที่ สอง เมษายนก็จะมีในหลากหลายกิจกรรม ทั้งเรื่องของการบริจาคเลือดนะคะการเทิด
อืม
ครับ
ทอดภาพ
พระเกียรตินะคะ มีการละหมาดฮายัตรวมถึงการจุดเทียนชัยถวายพระพรด้วย
อืม
ในครั้งนี้
อืม
ครับ
เนี่ยการจัดกิจกรรมเรามีการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในเรื่องอะไรบ้างคะ อย่างเช่น เรื่องของการสวมเสื้อไปร่วมกิจกรรม หรือว่าการที่จะนำอะไรไปบ้างในการจัดกิจกรรมครั้งนี้คะ
ก็ก็ร่วมกิจกรรมในลักษณะเอ่อเราก็โดยทั่วไปเราก็จะเอ่อใช้เสื้อสีม่วงอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเสื้อประจำพระองค์ครับ
อืม ค่ะก็จะเป็นการแต่งตัวโทนสีม่วงนะคะ
อืมก็เป็น ใช่
ครับ
ค่ะ
เรารักพระเทพครับ
ที่ ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะก็จะเหมือนกับเป็นการแสดงร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเทพนะคะการร่วมใจกันสวมเสื้อสีม่วงแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันอย่างหลักๆเนี่ยก็คือวันที่สองเมษายนก็จะมีการบริจาค
อืม ค่ะ อืม
ถูกต้องครับ
เลือด
อืม
นะคะในการบริจาคเลือดเนี่ยมีสถานที่จุดไหนนะคะที่พี่น้องประชาชนจะสามารถไปร่วมบริจาคโลหิตได้บ้างคะ
ครับ ที่หอประชุมโรงเรียนสุไหงโกลกครับช่วงเก้าโมงถึงเที่ยงนะฮะเก้าโมงถึงเที่ยง
อืม เก้าโมง
แล้วก็กิจกรรมอื่นๆหลังจากนั้นอยู่ในบริเวณเดียวกันไหมคะ
ก็ กิจกรรมอื่นจะไปจัดที่สวนสิรินธรนะฮะ
ค่ะ
อืม
สวนสวนสาธารณะนะฮะสวนสิรินธร
อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้อยากจะให้ท่านประธานค่ะได้ย้ำวันเวลาแล้วก็สถานที่ของการจัดกิจกรรม สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้าเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะเริ่มตั้งแต่วันแรกแล้วก็วันที่สองเมษายนเลยค่ะ
ครับก็แจ้ง ท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะ ครับก็ ทางหอการค้าจังหวัดนราธิวาสเราก็จะจัดงานสองเมษายนรวมใจน้อมเกล้านะครับเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ มีกิจกรรมวันที่สามสิบ มีนาคมมีการแข่งกอล์ฟกันที่ สนามกอล์ฟค่ายเสนารงค์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่สอง เมษายนนะฮะเรามีกิจกรรมช่วงเช้าเราจะมีกิจกรรมบริจาคโลหิตที่หอประชุม โรงเรียนสุไหงโกลกนะฮะ
ค่ะ
ช่วงเย็นเราจะมีกิจกรรมที่สวนสาธารณะสวนสิรินธรที่สุไหงโกลก โดยมี กิจกรรมทอดผ้าป่ามหากุศลในช่วงห้าโมงเย็น
ค่ะ
แล้วก็ลำเทิดพระเกียรติถัดจากนั้นลำเทิดพระเกียรตินะฮะ
ค่ะ
แล้วละหมาดฮายัต แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิธีการจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญพี่น้องเอ่อที่ร่วมฟังทุกท่านนะฮะเข้าร่วม กิจกรรมกันนะฮะ
ค่ะสุดท้ายค่ะท่านประธานค่ะจะเห็นได้ว่า <coughs> ที่ผ่านมาเนี่ยสมเด็จพระเทพเนี่ยมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเป็นจำนวนหลายครั้งมาก
อืม
ในฐานะที่เราเป็นพสกนิกรชาวจังหวัดนราธิวาสแล้วก็คนในพื้นที่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับคนในพื้นที่ทุกคนนะฮะ รักสมเด็จพระเทพครับ ก็ เทิดทูนแล้วก็ ทุกครั้งมีความยินดี ที่สมเด็จพระเทพได้เสด็จทรงงานในพื้นที่ครับ
ค่ะ ก็จะได้ถือโอกาสนี้มาร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
แด่พระองค์ท่านกับงาน สอง เมษายนรวมใจน้อมเกล้าเฉลิมพระเกียรติทั้งวันที่ สามสิบ มีนาคม แล้วก็ สอง เมษายนนะคะ ขอบพระคุณท่านหอการค้ามากนะคะ
ครับ
ที่มาบอกรายละเอียดของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่นะคะ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้
อืม
ถ้าเกิดใครอยากจะร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะคะก็
ค่ะ อืมตอนนี้ก็ยังลงสมัครได้เลย
ถูกต้องติดต่อไปที่ประธานชมรมกอล์ฟก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปรวมบริจาคเลือดนะคะไปแลกการรำเทิดพระเกียรติ
ค่ะ อืม
หรือว่าจะไปรวมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรก็วันที่สองเมษายนตามสถานที่ที่ท่านประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ